โนล่าตัวใหญ่ใส่โกเต็ก โนล่าตัวเล็กใจเส้นหลอก ป้องกันโรคเอดส์ใจถุงฮีโร่ แองวันก่อนถุงฮีโร่เรื่องเล่ามันเป็นผันเผอเห็นตัวใดเป็นถุงฮีโร่ นู่นเลย เรื่องนี้วันหนึ่งมีโอวา พ่อตาแม่ยายแล้วก็เมียวางแผน ว่า ให้กูไปกินข้าวที่บ้านไปถึงไม่เจอใคร เจอแต่น้องเมีย ใส่ชุดซีโทรเห็นเครื่องใน กูเห็นแล้ว รีบหันหลังลบ เดินขึ้นรถทันที แอง ไม่ก็มา มึงตายด้านแล้ว ถ้าเป็นกูนะ ไม่เหลือแล้วป่านี้ ดูโดยมึงเข้าใจผิด กูรีบขึ้นรถเพื่อ ไปเอาถุง ฮีโร่ที่มึงว่านี่ ลาวเขาเรียกถุงสกัดวิญญาณ โอ้โหเต็ง มึงนี่ไม่ธรรมดาซะแล้ว อ๋อถุงฮีโร่ลาวเขาเรียกว่าถุงสกัดวิญญาณ ถ้าผ้า อนามัยก็เรียกอะไร ผ้าอนามัยก็เรียก ผ้ายันกันโลหิต ซึ่งลาวต่อไปแทง พอกูตึงหลด แม่ยายปอตาแล้วก็เมียไม่รู้โผล่มาจากไหนยกนิ้วแม่ปุ้งว่ากูเป็นฮีโร่ในดวงใจ ย่อกูว่าเป็นสุภาพบุรุษ เป็นส้มพันไม่กินไก่วัด แสดงว่า ไอ้แทง มึงได้ดิบได้ดีเพราะทุ่งฮีโร่ ลุนโดยมึงเล่นทุก ถ้าไม่มีทุ่งฮีโร่นะ ป่านี้กูได้เสียคนกันแล้ว